ไอ้พบไอ้พบกูโดนเอ้ยพบกูโดนไอ้พบหนีไปไอ้พบไอ้สัตว์กูโดน
ตัวอะไรอ่ะ
มันเอาไปแล้วอ่ะ
กูออกเกมแล้วลาก่อน
ไอ้เหี้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราไปเกมแบบ Be Hunted นะฮะโอ้โห ทีนี้เพื่อนเราหายแล้วต้องเป็นคนเดียวนะฮะรู้สึกเศร้าใจจังเลย อันนี้ไม่ใช่เกมผีนะฮะแต่เกมนี้คือเกมเราต้องมาซ่อมไฟให้บ้านเขานะฮะ น่าตื่นตาตื่นใจจริง อันนี้คือเสียงน่าจะเป็นเสียงไมค์ของผมนะฮะพอดีผมเก็บวอลไว้นะฮะ โอเคโอ้โหบ้านนี้ ไม่ทำความสะอาดเลยเรื่องไงเนี่ยฮะ น้ำตาจะไหลสัตว์ ไม่กลัวครับผมไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวอะไรเลย โอเคมาซ่อมไฟให้เขา โอเคมาซ่อมไฟให้เขา โอ้เชต นี่จะเป็น puzzle นะ puzzle เกมอาจจะตกหน่อยนะขออภัยด้วยนะฮะโอเค โอเคกูเก่งมากมั้งไงเนี่ย นี่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่ไม่ใช่แล้วล่ะ Oh God come on โอ้เชี่ย ไว้นี่ อ่ะ ตรงนี้ อ่ะตรงนี้อ่ะหนึ่งแล้วได้ละ แต่แล้วก็ตรงไหนนะ โอ้ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ เฮ้ย อะไรวะ อะไรอยู่นั่นอะ น่าจะเป็นตรงนี้นะ
ฮัลโหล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 
น่าจะเป็นนี้นะครับทุกคนโอเคครับ
you fucking noob
ตอนนี้เพื่อนเราก็มาแล้วนะครับจุดนี้
เป็นที่อะไรสัตว์
กูคุยกับคนดู กูแก้ puzzle
มึงอยู่ไหนเนี่ย
แก้ puzzle อยู่
ตรงไหนวะ
ทางจัง เดินมาห้องที่มันมีทางพิธีอ่ะ
เบื่อละ มันก็คือ
ผู้ชมเราก็แก้ puzzle นะตอนนี้แล้วก็เพื่อนมาแล้วก็ออกจากตรงนี้ดีกว่า
โอ้โห
มาทุกคนเราจะให้เพื่อนเราแก้ puzzle นะฮะ ไอ้ซัด
สุดยอดจริงๆเลย
มึงค้าทำไมอ่ะ ออกเองไงวะ เอามาละ มา จัดการเลย กู cover ให้มึงเอง
สัตว์ปิดไปวันหนึ่งจริงจังจริงจัง
ไม่กลัวอะไรละแบบว่าก็มาดิครับ ไอ้โปมเป็นไรวะ
มันยากกว่าที่คิด
ก็มันยากไงกูเลยให้มึงทำ
โอ้ไอ้นี่
ตอนนี้เราก็รอให้คุณพบเขาทำไงก่อนนะจุดนี้นะฮะเราก็จะไปจัดสำรวจ
ชักว่าว
แล้วก็จะไปสำรวจแมปก่อนนะฮะไม่เกรงกลัวอะไรนะฮะ เมื่อตอนมาเราก็แค่ปาไฟฉายใส่หน้าแม่งฮะ
คีโม
โอเคฮะตอนนี้มาตรงบันไดแล้ว แต่ผมว่าเรามากับเพื่อนดีกว่าน่าจะคุ้มกว่านะฮะ เกิดอะไรขึ้นกูไม่ได้กินคนเดียว ยัง
ที่กูคิด
ไม่เสร็จเหรอโหอะไรวะ
ยังไม่เสร็จเลย
งั้นกูไปเดินเล่นแล้วนะไปเดินเล่นแล้ว
เรื่องว่า
กูจะไปซ่อมไฟให้เขาโอ้โห
ทำเองไม่ดอก
ไฟมึงแต่มึงไม่ติดคืออีหยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจจะได้อันนี้อาจจะได้
มีห้องหลบเยอะจังวะ
หลบเยอะก็ดีแล้วป่าวะ
ทุกคนตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนะฮะไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดถ้าเกิดมาก็แค่กดชิปนะฮะ เป็นกดก่อนชิบหายเลยบาทุกคน
ไอ้มึงกดชิปเลยมึงกดอะไรอะเอ็ม
ไอ้ มีคนเดินมาไอ้พ่อไอ้ชาติมา
อะไรนะไอเอ็มไอเอ็ม
ไอ้ชอบไอ้พ่อมีคนเดินมาไอ้พ่อ มาได้ไอ้พ่อ พูดจริงนะ
ปิดประตู
ไม่ใช่ล้อหลอกนะมัน
ไหนวะ
จริงนะมัน อย่างนี้เลยอะพบ
ไหนวะเฮ้ยมันมีเลย
ไปตรงบันไดเชื่อกูอยู่ก็มีให้มึงเองอะ
งั้นก็ปิดประตูแล้วก็ทำต่อแล้วอีสัตว์ กูคิดว่าเฮียอะไร
เฮ้ยไอ้พ่อไปเฮียพ่อหลังมึง
เฮ้ยจะทำ puzzle เสร็จไม่ได้กู
ไอ้พ่ออยู่ในพิเซลไว้ก่อนนะอยู่พาเซลไว้นะ
ไหน
แค่มันสิงมึงแล้วไอ้พ่อ
เรื่องของมึงเลยกูทำต่อได้เหี้ย
เอาอีสัตว์ไปดูคลิปกูเองแล้วกันนะ สัตว์ ไปดูคลิปกูเองนะ เชี่ย เสียงเงียบแล้วไม่ต้องกลัว อันนี้ผมแกล้ง ผมไม่เคยกลัวเลย
ไรมึงไม่ได้เฟกไอ้สัตว์
กูเสียเปิดออกมาเจอแห่จังเลยกูต่อยหน้าแม่งแห่
แค่ใส่กูเหรอแค่ใส่กูเหรอ
นี่มึงแห่ใส่กับนักกล้ามสองคนที่อยู่ตรงในห้องกัน เราต้อง reload กระสุนก่อนนะ
มีกระสุนด้วยเหรอวะ
แบตเตอรี่
ชีวิตชักจะหัวร้อนใหญ่ puzzle ส้นตีนนี่แหละ
เราน่าจะเคลียร์แล้วนะตรงนี้เราน่าจะเคลียร์แล้ว ไม่น่าจะมาแล้วมาทีกูว่าโตใส่หน้าแม่งอะเหมือนเอาลาดอะ
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วฮะเขาไปแล้วเขาบอกว่าเหนื่อยวะ
เหนื่อยใจ
ป่าเราเดินต่อครับไม่ต้องเกรงกลัวฮะผมไม่ได้กลัวผมเฟกตลอดแหละ
เมื่อกี้มันกลัวไม่ใช่เหรอวะ
จะบ้าเหรอเพื่อน กูไม่กลัว กูไม่กลัว
เฮ้ยได้แล้วเอ็มได้แล้วเอ็ม
กูอยู่ตรงบันไดอ่ะมาหากูแล้วกัน
เสร็จแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยนั่นเหรออ๋อพัซเซิลเสร็จไอ้สัตว์ตกใจหมด ว่าขออภัยในความกระตุกเลยนะพอดีผมแรงมาก แรงจนกระตุก พบไหม
อุ้ยเดี๋ยวกูกดปันหนึ่งปันอ้าวเฮียของกูหายหมดเลย
มึงทำตกข้างล่างไอ้พบกูเห็นไอ้สัตว์
ไหนวะ
นี่อ่ะ
โหเป็นกอง
เออ ก็ไปเก็บซะ ที่เหมือนมีคนก้มไปเก็บเหรียญบาทที่ตกพื้นอะ เก็บหมดยัง
เฮ้ยของเต็มว่ะเอานี่ออกก่อน
พบเร็ว เร็วเข้า เร็ว
อะไรนะ
Hurry
หน้ามึงอะกูหาไฟฉายไม่เจอ
กูยังเห็นเลยเนี่ย
ไหนวะ
สัตว์มา ชายฉกรรจ์3 คน 2 คนแม่งก้มหาไฟฉายที่ตก นี่มันวอ ไฟ
หาไฟฉายไม่เจอ
ไฟฉายมึงอยู่ไหน
ไฟฉายหายไปไหนวะ
ไฟฉายหายไปไหนวะ
อุ้ยเหี้ย
ของสำคัญสุดแม่งเสือกทำหาย นี่มึงออกเดินไปหาไฟฉายใช่ไหม แม่งอยู่ข้างๆกูอยู่เลยดีวะ มึงยองยกหนังสือมาดิ
เอ็มรู้สึกแปลกๆว่ะเพราะวัวเทอร์โมมิเตอร์ชีวิตที่ไปตรงนั้นมันมีเสียงอะ
ใช่เหรอ
วันไหนเพื่อน
งั้นกูมีอะไรจะให้กูมีอะไรให้
อะไรอะ
มีอะไรจะให้
อะไรปะ
เอาไฟฉายกูไป
เมื่อคืนนะ thank you
เอาไปเถอะ
เอาไฟฉายมึงอยู่ไหนอะ
เอาไอ้เชี่ยชิบหายแล้ว ไอ้พบอยู่นี่พบอยู่นี่พบอยู่นี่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 
อยู่ตรงไหนวะ
ใกล้ๆกูใกล้ๆกูเห็นปะเห็นปะเห็นปะ กด E ดิเหี้ย มึงเห็นมึงก็ข้างล่างเห็นปุ่มอะไรให้กดไปก่อน
ไหนวะ ไอสัตว์
กดดิผม
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
กูยังเห็นเลยอ่ะ มึงมองกู
ตรงไหนวะ
มองหน้ากูมองหน้ากู มาใกล้ๆกูมองลงพื้นมองลงพื้นมองลงพื้นเห็นปะ เห็นเถอะ
ไม่เห็น
ควรเถอะ แม่ง แล้วทำไงเนี่ย แม่งแล้วทำไงกันดีเนี่ย
อยากรู้เหรอ
เออ
กด ESC แล้วกดไปที่ไปดูเว้ยแล้วก็กดนั่นแหละจบ ไปละเหี้ย
ไอสัตว์ แม่งไปจริงด้วยว่ะทุกคน
กูกำลังเล่นไอ้นี่อยู่เลย
เออ มารอบนี้จริงจังนะ ยัง
จริงจังนะจริงจังนะ
เฮ้ยพบห้องปะวะก็ตอนที่เรามา
คนละห้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละห้องไอ้เหี้ย
เอ๊ะมันเสียงรู้สึกมันจะเป็นฆาตกรยังวะ กู
เออนี่มันธนาคาร
เออทำงานป้ามึงอะเหมือนโรงแรม กูว่าโรงแรมไหวพบ
โอ้โห
ไม่กลัวแล้วครับคือไม่กลัวแล้ว พบที่อะไรขึ้นมาไอ้พบฆาตกร
โอ้โอ้โอ้เอ็มเอ็ม
เฮียพบวิ่ง วิ่งไงพบ
ชิป
วิ่งไงโอ้
ชิป
ชิบแล้วไอ้เหี้ยชิบหายเนี่ย
ชิบหายแล้ววิ่งเอ็มไอเอ็ม
เฮ้ย ต้องเกมนะเว้ยไอ้พบต้องเกม
เอ็ม ไอเอ็ม ไอเอ็มไอเอ็ม
พี่ฆาตกรหรือผีเนี่ยบอกก่อน
ไม่รู้ไอ้สัตว์
ไปทางไหนเข้าห้องวะ กูอย่าเข้าห้องเลยเหี้ยไม่ได้ ทางไหน
อ้าวมันอยู่ไหนแล้ววะอยู่ไหนแล้ววะมันอยู่ไหนแล้วไม่รู้อะ
บันไดทางรอด กูอยู่ตรงนี้แหละ
เฮ้ยมันกำลังขึ้นบันไดมาเอ็มเอ็มมันกำลังขึ้นบันไดมา
บันไดไหน
อยู่ไหนอะ
ไอ้พบไฟจะหมด
เอ็มอยู่ไหน
อยู่
ข้างหลังเอ็มมาข้างหลัง
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันอยู่ข้างหน้ามึงตรงนั้นเอ็มวิ่ง
ไอ้เหี้ยน่ากลัว
กระด้ามึงไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นเงาเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นไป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 ทางยาวดีกว่า
เอ็มไม่ทางนี้เอ็มเอ็มทางนี้
ทางนี้ไงไปไปไปเร็วไปเร็วโอ้ยเหี้ย ทางยาวไว้ก่อนไอ้เหี้ยได้หนีได้ เข้ามาปะพบ พบ พบอยู่ไหนวะ
อยู่นิ่งๆไอ้สัตว์อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆหัวอยู่นิ่งๆ
โอเค โอเคโอเคโอเค
คนละมุมไอ้สัตว์
เข้ามากระทืบเลยนะเข้ามากระทืบเลย
คือเหี้ย
เฮ้ยเอากูนี่มา ไม่แน่ใจว่าเป็นผีหรือเปล่า ไอ้พบ
อ๋อเป็นผี เออ
ผีผีพบ
เหี้ยอะไรอะเหี้ยอะไรอะเหี้ยอะไรอะ
ใช่เหรอเหี้ยอะไรวะ
เหี้ยอะไรอะ
เหี้ยอะไรวะ เหี้ยพบ
ไปแล้วมั้ง
ไปแล้วห่าเลยอ่ะอย่าแม่งเปิดแม่งมาเหมือนตอนนั้นทำไง อยู่มุม
งั้นเราลองเปิดไปดูไหมล่ะ
อยู่มุมเดียวกันอย่าอยู่เดียวอยู่มุมเดียวอย่าอยู่มุมเดียวกัน
เฮ้ยเปิดเราต้องไปไว้เราต้องเปิดไว้
เอองั้นแม่งคนจริงว่ะเราคนจริงเหรอนะเพื่อนกูอะไรวะ เหี้ย
เฮ้ยไม่มีสัตว์ไปไรเฮีย
เหี้ยอะไร เหี้ยอะไร
แปลว่าเป็นผี
อ๋อไม่ที่ตกใจ
โหยสัตว์
ผีเหรอ ผีแหละผีแหละ
แปลว่าเป็นผีมัน
มาขนาดนั้นแหละไอสัตว์ มาขนาดนั้นใครจะกลัว
ผี
หาถ่ายก่อน
เออผี
นี่เราต้องหาอะไรวะไม่รู้หาอะไรเลย
แล้ว มันเป็นแบบหนึ่งแท็บ ไฟล์ตัวกูหาเจอแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย object เหี้ยเนี่ย complete อ๋อให้กูจับผีแล้วก็ complete puzzle แล้วก็ไฟล์ execute หาทางออก
จับผีอะมาอยู่กูล็อกคอมันเอง
จับไงวะ แล้วกูต่อยเลยวะ
นักก้าวสองคนนักก้าวสอง
ต่อยท้อง
อุระนักก้าวสองคนกลัวเลยวะ
เฮ้ยดูเหมือนกูสงสัยข้างล่างว่ะเพื่อนลงไปข้างล่างอีกรอบ
มาเดี๋ยวมันต้องไปข้างล่างแล้ว ข้างบนมันไม่มีเนี่ยมีอะไรแล้วเว้ย แต่ตอนเรางงมาอย่างเงี้ย โอ้โหนี่คือเสียงบนบันไดนะครับ
สุดยอดจริง
รู้ไหมถ้าเป็นกูมาแบบมาเองนะว่ากูสิ่งแรกที่กูจะทำคืออะไรวะ
ๆอะไร
เผาบ้านแม่งเลยเฮียกูชอบความสว่าง <laughs> กูชอบความสว่าง กูว่าอยู่ตรงแถวนี้
มันต้องมี puzzle
เออเนาะ
ตรงนี้มีห้องนี้มีเฮ้ยห้อง X exit exit ทางออกทางออกมันแปลว่าทางออก
โอ้ไปเลย ผมจะเกมแล้วเหรอวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหไม่ใช่อะไรครับเฮียตกใจหมดไอ้สัส
จบไม่ได้เวท
ไหน
ตกใจหุ่นที่พึ่งดิ เฮ้ยนี่มันมีกล้องถ่ายรูปเปล่าวะ
ใช่เหรอเราต้องหากล้องถ่ายรูปก่อนหรือเปล่า
มีก็เฮียอะไรสัตว์
เฮ้ยเกมแม่งน่ากลัว Phasmophobia เยอะเลยว่ะ
เอ็มไฟกูหมด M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 
อ่านดิเวน
M ไม่ใช่ M ฆาตกรมา M ไอสัตว์ M วิ่ง
ใช่
บอยวิ่ง
ใช่เหรอใช่เหรอไหนไหนไหน
บอยมึงวิ่ง M
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบน
เอ้า ฆาตกรอยู่ไหน
เสียงอ่ะไม่รู้กูจะได้ยินเสียงอ่ะ
ใช่เหรอวะโอ้โหเห็นท่อดี
เอาไอ้เหี้ยจะเห็นตัวอีกอ่ะ
ที่ถ่านจะหมด
คือกูคิดว่ามันเฮียนข้างล่างเลยเพื่อน
เออคิดเหมือนกันว่ามันเฮียข้างล่างข้างบนไม่น่ามีหรอก
ให้ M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  เปิดไฟมาหน่อยเปิดไฟหน่อยเดี๋ยวกูจะ drop ของ
อ่าได้
drop
ดับ
drop
ดับ
แล้วกูก็จะทำการเก็บมันขึ้นมา ให้กูขอ drop ไฟฉายก่อน เก็บอะไรก่อนดีวะเก็บหนังสือเก็บไฟฉายไฟฉายอยู่ปุ่ม2โอเคอันนี้อยู่ปุ่มนี้อยู่นี่
ไอ้เครื่องนั้นเปิดไว้ก่อนได้ปะไอ้เครื่องนั้นเปิดไว้ไงอะเวลาเปิดอะ
ฮะ
ไอ้เครื่องนั้นน่ะ
มึงขยันจังเนาะ
เฮ้ยพ่อ
อะไร
ไม่ยินเหรอ
ได้ยินไอ้เหี้ยกูได้ยินมา 4-5 รอบแล้วเนี่ย
กูได้ยินเองน่าจะตื่น
แปลว่าเฮียนข้างล่างไอ้เหี้ย
เออ เหมือนเขาจะให้เราไปอาบน้ำให้เขา
เฮ้ยหรือว่าเฮียนข้างหลังกูวะ
ลองไปดูก่อนดิลองดูดิเดี๋ยวกูไปดูข้างล่างให้ คนจริงไอ้สัตว์
รู้สึกมันอยู่
คนจริงไอ้เหี้ยลองไปดูข้างล่างให้ เพราะ
<laughs> ยังไม่ลงไม่ถึงข้างล่างเลย
ว่ายืนใกล้กันแม่งมันไม่ดีอยู่ไอ้เหี้ยอยู่ห่างๆพักเดียว
มาเยอะเลยกันนะดีแล้ว เอ้ยเดี๋ยวกูจะทำกดกูกดใช้หนังสือดีกว่า
หนังสือทำอะไรอ่ะ
ลงมากูหน่อยดิ
เราเจอสัตว์เวทเหรอ
เออไอ้เฮียอัญเชิญพลัง ช่างแม่งเหอะ
ปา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  เชี่ยแม่งน่ากลัวว่ะ น้ำตาไหลข้างเลย แบตก็จะหมด
เอ็มกูรู้สึกแปลกๆเอ็มเอ็ม
คิดไปเอง
แปลกไปเอ็ม
กูนี่ระดับ
เอ็ม
Predator
เอ็มส่องไฟมาที่กูหน่อย
สอง สองไปแล้ว
ส่องไฟมาที่กูหน่อย
สองแล้วเนี่ย
ไหนวะไม่เห็นแสงไฟโอ้โหแสงไฟแค่นี้จะส่องเลย ทำไมกูกดใช้หนังสือไม่ได้วะ
มันกูยังงงแล้วแช็คกดใช้ปุ่มไหนอ่ะ
แล้วผีอยู่ไหนอะ
ไฟแม่งจะหมดละกด reload กระสุนยังไงไม่ใช่ reload ไฟอ่ะ reload ไฟ
ใช้ถ่านนั้น
กดที่ฐานอ่ะ
กลัวห่อมาจ้วงผีมันนะ
ไม่มีอะไรเลย
กูคิดว่าในห้องนี้เว้ย
เขาให้เรามาซ่อมไฟหรือเปล่าเพื่อน
บ้าไอ้เหี้ย
เหงื่อตกว่ะ
ตกทำไมวะ เฮ้ย puzzle
เปิดตัวสัตว์เอ้ยเปิดมาเจอกำแพงสัตว์ตกใจเลย
puzzle puzzle อ้าวแล้วเล่นไงเนี่ย เออคืออะไรอ่ะ
เออมันคืออะไรอ่ะ ได้ไง
ให้กูทำอะไรอ่ะให้กูทำอะไร เอ๊ะ
เข็มสเม
อ๋อรู้แล้ว
อะไรอ่ะรู้แล้ว ไอ้เหี้ยพอบอกกูด้วยใช่จะรู้คนเดียว
ย้ายฟันเฟืองย้ายฟันเฟือง
ใช่กดย้ายยังไงอ่ะ
ก็ลากฟันเฟืองที่อยู่ข้างล่างอ่ะ
โอเคกู
กูลากตอนนี้กูก็ลากมัวแล้วเพื่อนอย่าคิดมาก
เฮ้ยเย็ดแค่
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่กูออกมาก่อน
อ้าวไอ้ห่า
มึงดูเลยมึงดูเลยมึงทำเลย เดี๋ยวกูดูให้
เสร็จแล้ว
ใช่เหรอ
puzzle เสร็จแล้วไงต่อ
ต้องทำกี่อัน
ปั๊บหลุด
ฮะ ฮะ ฮะ
หลุดหลุด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดดิเออหลุดเหมือนกันว่ะเพื่อนเอ้ย
ไม่หลุดไม่กดออก
เวน แม่งก็แบตหมดเหมือนกันไอ้เหี้ยโคตรส้นตีนเลย
อ้าวเวนเฮ้ยเอ็มกูสงสัยประตูข้างหลังมาเพื่อน
เปิดดิ นั่นแหละทางที่เรามา นั่นปะ
ทางออกนี่หว่า แปลว่าเราต้องมาเคลียร์ puzzle ไว้ครบ3อันแล้วก็มากดที่ทางออกแน่นอน
ใช่ต้องไปอย่างนั้นอ่ะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไม่มีห้องนี้ไม่มี puzzle งั้นไปหา puzzle ห้องอื่น ทำไมรอบนี้กระตุกจังวะ โอ้
ก็แปลว่ามีอยู่ห้องเดียวแล้วสมั้ง
บันไดอ่ะเออกระตุกมากเลยรอบนี้เล่นโคตรกระตุกอ่ะเป็นไรวะ
เปิดเลยเพื่อน
กูอีกแล้วใช่ไหม อืม
เราวิ่งเราไม่แอบกันหน่อยเหรอ
ไม่รู้กลัว ก็ฉันมาแล้วไงล่ะ นายเองก็เป็นฮีโร่ได้เหมือนกันนะ
งั้นก็ไปก่อนเลยลูก
นายเองก็เป็นฮีโร่ได้เหมือนกันนะ One for all ทีประตู
ไปประตูถีบมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ย puzzle อยู่นี่
เฮ้ย puzzle
โอเคงั้นกูปิดตัวไว้ปิดตัวปิดตัวเออนั่นแหละ
กูต้องแก้ใช่ไหมใช่
นะโมพุทโธกระทิงแดง มันจะหายตัว
มันให้ทำอะไรวะอ๋อให้ต่อถนน
ต่อถนน
ต่อถนน
ก็ต่อดิ
ก็ต่อเนี่ย
คือมึงต่อแล้วตัวมึง
อะไรวะโตเป็นไงวะ
ตัว ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์คือมึงต่อแล้วแม่งตัวมึงหมุนได้สัตว์
ใช่เหรอ
เออ กูเสียวแม่งมัน กูเสียวเป็นฆาตกรมากเลยว่ะ มันจะมีแบบนี้ว่า
ฆาต
แบบว่ามีผีและฆาตกรในด่านเดียวกันนะ
กรพ่อมึง
ฆ่ากูเถอะ
มันก็จริงอะฆ่ากูไอ้เหี้ย
ต่อเสร็จยังอ่ะ
รีบเหรอ
ต่อตัว
ใจเย็นเด เอ้าไอ้เหี้ย puzzle นี่กวนตีนกับกูละ
เป็นไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อีอ่ะ ผู้ชมขออภัยในความกระตุกนะฮะ frame rate มัน11
กาก
ขอบคุณครับ สัตว์
สัตว์
แล้วต่อไปเที่ยวให้3อันคือกูกลับบ้านได้เลยใช่ไหม
แล้วทำไมกูเลื่อนรถไม่ได้วะยังต่อไม่เสร็จอีกเหรอ ก็เสร็จแล้วนะ
ต่อเสร็จยัง ต่อเสร็จแล้วอ่ะ
อ่ะเสร็จแล้ว
โอเค ไป
ก็ขาดอีกอันหนึ่งขาดอีกสองอัน
ใช่ใช่สองอันไปเมื่อกี้กูนำ เชิญคุณก่อนเลยครับ เชิญคุณก่อนเลยครับ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
โอ้ย้ำสองครั้งเลยนะฮะจุดนี้นะฮะ
อย่าไปทำอะไรเลย ลูกเอ
มีใครตอบพิเซลเส้ร็จเองนะฮะจุดนี้นะเชิญคุณก่อนเลยครับ
ย อะไร
ตอนนั้นกูนำอ่ะ
แล้ว
ก็รอบนี้มึงนำไง
อะไรแล้วกูใครแก้ไข puzzle ให้มึงกู
มันก็แค่ puzzle เองนะไอ้ชิบหาย คนรับไอ้
ไปก่อนเลย
พวก เงี้ยหมดเลย ดีป่ะ
ไม่ได้ยินเลย ไปละมั้ง
ไม่ดี อ่ะไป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 เดี๋ยวคลิปมันนานไปไป คือมึงเปิดแล้วมึงิ
เป ด
ไอ้สัตว์
เงียด
นี่มันการเช็คประตูแบบทหารเลยนะหน่วยซิลว่ะ
เงียด
ครับ FBI
เปลี่ยนประตูเปลี่ยนห้อง โอเคห้องนี้ต่อ
FBI open up
ไม่มีออก
โอ้ว้าวว้าวทำเสียงให้ดังไว้พบกับเสียงความกลัวไอ้สัส
ว้าว
ทุกคนดูนี่สิโอ้โห
ดูนี่สิ
โอ้ my god พอเป็นตัวเฮียอะไรนะออกประตูเร็วประตู
ไปแล้วไอ้เหี้ย ประตู
สัตว์นึกว่าคนแม่งก้ม โอ้ my god คน
มีเสียงมิกกี้เมาส์เลยไอ้เหี้ย
แล้วมึงเข้ามาทำไมอ่ะ
แล้วมึงเข้ามาทำไมกูถามมึงก่อนมึงเข้ามาทำเหี้ยอะไร
กูเข้ามาเพื่อ
ออกไปเลย เออ
ปะ เราเคลียร์หมดแล้วตอนเนี้ยเราต้องหา puzzle ให้มันใหม่แล้วแม่งเลยแบบ bug มันเยอะเนาะ ได้ยินนะว่ามันอยู่ในเนี้ยตู้ ประตู
มึงอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่นี่ไงเพื่อนเอ้ยไม่ต้องกลัวหรอก
เอาไอ้เหี้ยห้องนั้นกูเช็คแล้วไม่มี
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ ทำไมมันหนาววะไอ้เหี้ยสงสัยเป็นไข้
แล้วมึงรู้ได้มันหนาว
มึงไม่เสียงค่ะพวกใครเปิดตัวมึงนี่เอง
กูเอง
ไม่รู้ว่าผีเปิดตัววะ <laughs> จัด สวัสดีทำอะไรเหรอ
ชิบหายไอ้เหี้ย เฮ้ย มีแสงสว่างห้องนี้มัน
มุ่งไปสู่แสงสว่างเฮียนี่โคตร
เปิดไฟ เปิดไฟได้เลยเปิดไฟหมดตัวบ้านเลยไอ้เหี้ย
เย้ และผีไม่จะมาห้องนี้ไอ้เฮียเพิ่งมากระทืบเรากูบอกว่าถามว่ามึงเปิดไฟหาพ่อมึงเหรอ
เสือกไอ้สัตว์
เขามึงเปิดไฟหาพ่อมึงเหรอ
ไปเอ็มลุยไปเปิดไฟให้หมดเลย
ถ้าเป็นฆาตกรเขาก็รู้ดิว่าเราอยู่นี่
ก็ชิบหายอ่ะ
ไอสัตว์หูฟังแบบว่าต้องเล่นเคาน์เตอร์มันต้องมาแล้วนะเนี่ย หูฟังดีฟังเสียงตีนผี
กดยูทไม่ได้บอกว่าอีกดยูทกูกดยูทไม่ได้เนี่ยฮะ
ไม่กดไม่ได้มึงจะเปิดตรงไหนไอสัตว์มันมีหลอดไฟสักตัวให้มึงไหม
เดี๋ยวเอ็มกูได้เสียงคนเดินไอ้สัตว์ ไฟกระพริบไอ้เหี้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ เอ็ม
อยู่ข้าง โคตรส้นตีนอะ โคตรส้นตีนอะ
ไฟกระพริบว่ะ
ไอ้เวรแม่งโดนคนเดียวไม่พออยากให้โดนเป็นพวก เฮ้ยถ้าเราออกไปแล้วแบบว่าไฟมันปิดแปลว่าแม่งขึ้นมาปิดไฟอย่างเงี้ยเหรอเว้ย แสดงว่า
อะไรนะ
ถ้าว่าเราออกไปแล้วมันปิดไฟอ่ะ แล้วแปลว่ามัน เป็นฆาตกรไม่ใช่ผีละ ไอ้พวก
ผีก็ปิดไฟได้ปะวะ
ไอ้พวก มองไฟข้างบนดิ มองหลอดไฟข้างบนดิ
ฮะ
มองหลอดไฟข้างบนดิ
กูมองอยู่
กูว่าอย่าหันไฟฉายไปทางประตูเลย เดี๋ยวแม่งจอนนี่ใส่หน้ามึงทำไง
ฮัลโหล
เปลี่ยนหลอดไฟก่อนเปลี่ยนหลอดไฟ
เฮ้ยอีเหี้ย EMF กูขึ้น
ใช่ปะไม่ว่าอยู่เขาอยู่ไกลกันมึงอะ เพื่ออยู่ขวามือกูละเฮ้
แห่หน้ามึงอะ
แห่หน้ามึงไงต่อยแม่งต่อยแม่งต่อยแม่ง
เห็นมึงกูไม่เลยจะบอก
ว่ามาอะไรเหรอ หลุดเหรอ
ไอ้สัตว์
หลุดอีกแล้ว
ออกไอ้เหี้ยมันอยู่ห้องนี้อยู่เว้น
ใช่เหรอ ไอ้สัตว์
อัพ
อะไร
เข้าอะไร
เป็นไร
รู้สึกแปลกๆรู้สึกแปลกๆ
อ่ะไปห้องไหนสัตว์ อย่านะถ้าห้องนี้นะอย่ากูเข้าไปซ่อนในตู้เลยนะเอารัดเลยนะเนี่ย
EMF กูกระพริบกระพริบอะ
แปลว่า
มา EMF 5กระพริบกระพริบอยู่เนี่ย
ห้าเลยเหรอ
5เลยแหละเพื่อน
โอ้โหเป็นเรื่องที่ดี
เออดีมากดีหน้ามึงอะ
และถามหน่อยว่าเมื่อไหร่มันจะไป
ไอโรมันจะกระพริบ5เลยอะ
กูว่าเรามันกูสงสัยแม่งอยู่หน้าห้องแล้วล่ะเพื่อน เอ้ยนี่มันไม่ใช่ไฟฉายนะครับนี่มันไฟจากหลอดไฟนะฮะ
อ๋อไม่ใช่5นี่หว่า
เท่าไหร่6เหรอ
โทษดีไหมกูบัก
เจริญ ไปที่เอาห้อง
ไอ้เหี้ยแต่มันบอกกด E อยู่เนี่ยกูยังกด E ไม่ได้เลยเนี่ย
มันจะกดได้ไง
มันต้องทำอะไรหรือเปล่าอ่ะ เหี้ยอยู่บนเตียงกระดาษไอ้สัตว์เอาวะ
กูกำลังจะเปลี่ยนถ่านไอ้สัตว์
เปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
เปลี่ยนยังไงอ่ะมันจะเปลี่ยนให้เองใช่ไหม
กดคลิกซ้ายแล้วกดคอมบาร์แล้วคลิกไปที่ไฟฉาย
กดแท็บ แล้วก็กด แท็บแล้วก็กด คอมไบแล้วก็คลิกไปที่ไฟฉาย อ่าฮะ เออเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว โอเคไปพร้อมลุยสหาย
ไปลุยกัน
อายการที่อะไรมาแล้วก็ปากระบอกใส่หน้าแม่ง ไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ยมาอยู่ไหนวะ
ไม่มีโอเคทางสะดวก
ไอ้เอ้ย
มึงเปิดไฟให้กูจริงไหมเนี่ยทำไมกูใช้ไฟไม่ได้วะ
โอ้บ้านนี้เขาไม่จ่ายค่าไฟ
โอ้ยดอก
เฮ้ยแปลว่าแค่อยู่ข้างล่างหมดเลยนี่หว่า
ใช่เราแปลว่าเราเคลียร์ puzzle อันหนึ่งแล้ว
แปลว่าเราเดินผ่าน กูนำมึงให้เองไอ้เหี้ยมึงกันหน่วยพักแก้ puzzle กูนำให้
ทางขวาเปล่าห้องขวาไม่ได้เช็คแล้วนะ
เช็ค เออเช็คดิ ไม่มี
เช็คเป็นไงล่ะมึง
ไม่มีไม่มี
เอ้าเฮียก็ทีอย่างงี้กูเสือกเปิดไฟได้แล้วทำไมมึงเปิดไฟไม่ได้เอ้ย puzzle
เออมีเฉยเลย แก้เลย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแก้อย่าเพิ่งแก้อย่าเพิ่งแก้ใจเย็นให้เจอก่อนแล้วค่อยมาแก้พร้อมกันให้มันเสร็จ
ไม่แก่ ทำไมอ่ะ พ่อไม่เอาไอ้เฮีย
ไอ้สัตว์แล้วถ้ามันอันที่สองเสร็จแล้วระดับมันเพิ่มขึ้นอ่ะ
ไม่เป็นไร
กูเป็น <laughs> กูเป็น
กลัวอะไรวะ
ไอ้แค่นี่คือยังไม่เจอผีเลยนะ
ไม่เจออย่าเจอดีแล้วไอ้เหี้ย
เสี่ยวเป็นฆาตกรมากกว่าไอ้สัส อ๋อ
puzzle นี่มันก็ไม่ได้แก้ง่ายนะเนี่ย เฮ้ยได้แล้วหนึ่ง
ใครไออะไรพวก
สองอัน สามอัน
ไอ้พวกเขาอยู่หน้าห้องอ่ะ
อะไรนะ
เขาอยู่หน้าห้อง
อย่าพูดอย่างนี้ดิ
เขาจริงไอสัตว์เขาว่าไอใส่หน้ากูเมื่อกี้
ไอเซด้าเลยอ่ะ
เออ กูใช้เครื่อง EMF ก่อนใช้ก่อน
มึงพูดแล้วกูเลิกแก้ puzzle เลยนะไอ้แสบ
กดใช้ยังไงวะไอ้เหี้ย
ใช่อย่างนั้นแหละ
puzzle อ่ะ อ๋อเปลี่ยน
ได้แล้ว
ไปต่อ
ฮิจ้า สวิตช์โตออน
โอเค โอเค เหี้ยเดี๋ยวกูงง
เหลืออีกอันเดียวแล้วมาไว้จับผีแล้วกูจะจับผียังไงวะ
ไอ้เหี้ยคือแม่ง ครบดีปะ กูบอกเลยให้หาไปเจอไอ้ที่สามให้เจอก่อนไอ้ชิบหาย ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบกูโดนเอ้ยบ๊อบกูโดนไอ้บ๊อบหนีไปไอ้บ๊อบไอ้สัตว์กูโดน
โดนอะไรอ่ะ
มันเอาไปแล้วอ่ะ
กูออกเกมแล้วลาก่อน
ไอ้เหี้ย